เจ้าก็คิดฮอด อันนั้นว่าเขาเจ้าจะรอ เพิ่งเพิ่งก็ถามว่า
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมปวินดีสมัยแล้วก็น้องตองสายซูนมักกี้สายหืนน้องโลดสายสี่ครับน้องแก๊ปสุดหล่อของเรานะครับ
ว่า มาหลายสายแต่เนาะ ของเพิ่นนี่คักก็มัว
โดนๆเทียนน้องๆนุ่งๆสีแม่ซอยครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้สีได้เสื่องกับว่างครับก็เลยได้มาหาครับ
แก้ว
อาชีพหลักก็มาหากินทางนี้นะครับนั่นผู้ใดหมอกผู้ใดเมาก็รับเบิดครับรับเลี้ยงเด็กครับ
อ่า เอ้ย
น้องชายผมรับเลี้ยงเด็ก
ผู้ใดรับเลี้ยงเด็ก
อันนี้รับเลี้ยงผู้เฒ่าครับอันนี้กระเทยก็ยังก็รับเบิดครับนะ <laughs> บ่ได้บรรยากาศสีสันว่านัวหัวมวนบ่ได้พ้อกันจังซี่โดนแล้ว
โดนแล้ว
ไอ้ที่พัดอยู่หั่นมันดังไฟบ่หรือหยังคือพัดเห็นพัดแต่โดนๆแล้ว
อ๋อห่อนจะได้ห่อน
อืม
ห่อนกับพัดตัวเนาะ
อ่า
มีผู้สาวมาพาไทยก็อย่างคือละวะ
อ่า คือแล้ว
พัดเองนี่นี่จ้ะ
เมื่อกี้ ไอ้สิบอกสู่ฟัง
เออ
มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าไดโนเสาร์หลายที่สุดเลย
คือว่าจังสัตว์
ลอยลอยองลงเองเลยอยู่เทิงฟ้าพุ่นเนี่ยพุ่นปุ่นมีฮอดมีอะไรโซลัสอิหยังลัดๆพุ่นบินเต็มมาใหญ่เลย
ไดไดโนเสารัส
อิหยังต่อ
สวนสัตว์ ไดโนเสารัส
ไดโนเสารัส
อ่า
เอา
เคยดูไหมการ์ตูนไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่เคยอ๋อไดโนเสารัสมันเป็นตัวยังไงอ๋อไดโนเสารัส
ตัวยังไงดอก
เอาตัวใหญ่ๆอ่า
ถ้าถือว่าถือว่าลง
นะครับ ป้าดพวงนี่เฮงอาญาเลยพี่น้อง มันจะสดหนางานครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อุดรธานี
ฮะ
อุดรธานี
อุดรธานีโอ
เออ้
แม่นแม่น นะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ส่วนหลายนี่เพื่อนที่จับเขาไปล่างห้าง
อ่าไปเฮ็ดหยัง
ไปนั่งซื่อๆแมน
จำผู้ใดจำแม่เกี้ย
ไปพนักงานนี่เพื่อนจะพาไปล้างห้าง
อ่า
พอดีพ่อตองพอดีว่าไปเหี่ยวจะเข้าวันสนอง
ไอ้ว่าสิเฮ็ดจังซี่
เอาจังไหน
มือใดตองกับแก๊บมาเนี่ยสิติดป้ายว่าผู้หญิงห้ามเดินผ่าน
เออ พอดี ทำไมครับ ไปยังล่ะ
เพราะพวกนี้เป็นผู้กินผู้หญิงเป็นอาหาร
อ๋อ เอายังว่านี่ช่วงนี้นี่เป็นโรคภูมิแพ้ได้นี่แพ้ยังครับ
แค่อะไร
แพ้ผู้หญิง
<laughs>
หันแม่ค้าผู้ใดงามๆเป็นผู้หญิงนี่ซื้อโลดยังวะ
อ่า
แม่นหิวบ่หิวก็ซื้อ
อ่า
คันว่าเป็นกระเป็นผู้ชายนี่นี่ไกลๆ
อ่า
หันแม่ค้าผู้หญิงนี่แพงบ่แพงก็ซื้อยังวะ
เมื่อกี้
ครับ
อาจารย์ อาจารย์นี่เอาให้ทายว่าอาจารย์ยังมา
ฮะ
จำกินได้ป่ะเอา
นะคือจังสิจื้อได้อยู่นี่
เอาคิดว่าผู้ใดเอา
จานเปียก
เรียก <laughs> อะ
บ่แม่น อ๋อบ่แม่นสงสัยแม่นจานหวัง
ว้าสุดยอดดี
เพิ่นได้ยินชื่อ
อ่า
ได้ยินได้ยินได้ยินเสียง
อ่าสุดยอด
จื้อเสียงได้ฮอดอยู่บ่จาน ไปละเปียก
ไปแล้ว รถ
โอ้ยโอ้ย
เปิดกล้องไหมเฮ้า ไม่นะสิมาแล้วล่ะ ป้าไดโนเสาร์ลอยบังกล้องกันไปดิ มีโสมมั้งดิ โอ้ มีโสมโอ้ลืมข้าวลืมข้าว
โอมโอที
โสมที่ชีวิตยัง
ชีวิตโอเลย
บัตรชีวิตบกเปียกกับชีวิตบก
ชีวิตจานเปียกเนี่ย
อ่าชีวิตอาจารย์เปียกเป็นไง
บ่ค่อยโอด้วย
ทำไมทำไม
เพื่อน อยู่น้ำเพื่อน
เออ
มีหมองนอนอีกกูเพื่อน คนเสือผามาเลยได้เพื่อน มาบักถุงบักไงเลยถุงปุ๋ยเพื่อน
อันนี้ครับแม่ครับ โอ้ได้ครับแม่
ถ้าเขาตีกันที่ได้เล่นเขานี่นะ
แม่นครับมักแต่คำว่าแม่ว่าผู้เบ้านี่แหละครับ
เอาว่าผู้เบาตัว
อันฝนตก
ผู้เฒ่าก็ดิเครียดนะ
อันฝนตกกับเขามานั่งพี่รถครับย้อนแม่ว่าผู้เบ้านี่นะ
แสดงสุดยอดแชมป์ลำเพลินกันล้านรูปพยทานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาแล้วครับพี่น้อง
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาดคณะสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระ วันนี้ดีใจครับที่มีโอกาส มาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นดอกไม้ประดับงานในเทศกาลงานบุญประจำปี วัดสุวรรณเกษรบ้านเลื่อมของเรา ขอบคุณทางท่านเจ้าภาพท่านผู้นำหมู่บ้าน
เมื่ออาจารย์สุดรอง
เป็นเครื่องดื่ม
ดีโน่ครับ
ขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน
เดี๋ยวติดกล้องตามคำเรียกร้องของดีโน่แล้วนะครับ
พี่น้องอยากกินง่ายครับเทใส่แก้ว
มาเบิ่ง
แช่เย็น
สันกาแฟเสด็จไปแล้ว
นะครับจะทำให้รสชาติอรรถรสในการดื่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนอย่าง
กล้องมุมนี้ดีโน่เรียกร้องมา
นอกจากนั้นครับ
จัดให้แล้ว
ตามคนแบกกุ้ง
สมแน่นอน
ทุกหยดได้รสทุกหยดสะอาด
เดี๋ยว ไอ้รถ วันนี้เราเจอปัญหายังมือเนี่ย สัญญาณเน็ต
สัญญาณเน็ตพอดีเลยครับวันนี้
คนหลาย
คนมันหลายแต่เน็ตผมไม่แห้งยังรุดเลยครับ
เน็ตเน็ตโทรศัพท์ยังเปิดไม่ได้เลยเนาะ
โทรศัพท์ได้ดิเริ่มเริ่มยัง
คือสีมวนเนี่ย
รุดไปเบิดแล้วครับนี่ ยังไม่ได้เลย
เราอยากลองเบิ่ง
ว่ากันไปครับสัญญาณเน็ต
สีสีมวน
คนหลายเลยครับวันนี้มันมันเป็นสัญญาณเน็ตนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีกล่อง
ดูสภาพที่แล้วครับนี่มุดอยู่
กระย่างตัวเนาะของมันเคยกินมันไม่ได้กิน
หมุนติ้วๆครับ เล่นยังไม่ได้เลยครับ แต่ว่าสิ่งที่มักเนี่ยคือมีผู้สาวอยู่ข้างหลังนี่มักแค่ แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับ
เอามาตอนพี่ตอนน้องมาดี
อันนี้ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมงาน สายซูมนะครับ
ซิงเกิลใหม่ของน้องแอนก็
บรรยากาศตอนนี้ครับคนหลายเลย
ของบอสโจผู้บริหาร
เราลด frame ตอนนี้ลด frame rate ลงต่ำที่สุดแล้ว ตั้งแต่ไลฟ์มามีวันนี้เราลงต่ำมาก
ของพ่อพอดีอีกจักสองสองผลงานก่อนลำนะคะนั่นก็คือนางเอกองค์แฟนเก่าสารภาพ
มันอยู่ในอำเภอเมืองอยู่แล้วแต่มันออกมา สัญญาณมันมันแย่งสัญญาณกันนะครับ
ขอบคุณคุณยายต้นมา
แถวนี้ก็ไม่มีไวไฟ
ต้นเจ้าภาพเก่าเนาะ อยู่ใส่เนาะ
ติดตามตอนต่อไปครับว่าเขาจะไล่จบครับ แก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้วครับคนไลฟ์เลย เจอแบบนี้สาวงามที่ไล่สดไปต่อไม่ได้นะครับสำหรับองค์กร Indy Smiles เทคนิคสัญญาณไม่ดี ภาพที่ดีครับคนไลฟ์ ตอนนี้แก้ปัญหาได้ กล้อง ดูสัญญาณมาหลายตัว
เอาเล่นพ่อว่ะเล่น ที่มันจ้องพ่อมันจ้องเลยเข้าดูลงไปเอา แล้วก็ หัวว่าเดียว จ้องไปยืนอ้อม อันนั้นเราก็จะยืนอ้อม เพิ่นเพิ่นก็ถามว่า จ่อว่าน้ำมือคือพง ว่าเดี๋ยวผมมาจะบ้าน แต่ว่าเพิ่นต้องมีหลักฐานไหม ว่า สามารถมีอย่างเดียว แล้วก็อีกปรึกษาอยู่ ว่าคันคันคัน
สายซูมซูมออกกล้องไม่ได้ก็ซูมข้างล่างเวทีนะครับ
เอาให้มองดูไปอย่างพัดดีเขาก็ที่มองไปแค่หน่อยคนคนแท็กซี่คันไม่แค่แค่เข้ามาแต่คุณหัวแต่แสดงไม่อยู่ซ่ามันถ้าได้ไม่ได้ไปซื้อรถน้องคุณเขาคุ้มกันขึ้นกับพอเออเจอจบเจอจบลงแท็กซี่เก่าๆเรานั่งอยู่ในร้านฟังราคาหาประจำจบรถเข้าเรียบร้อย